สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ ความรักการงานการเงินของคนที่เกิดวันอังคารค่ะ หนึ่งถึงสิบหก เอ้ยไม่ใช่ เออใช่ หนึ่งถึงสิบหก พฤศจิกา ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินสิ่งรอบข้างและอะไรอีกที่จำเป็นต้องรู้ ดูให้เป็นประโยชน์กับตัวเองค่ะ หรือว่าไม่ดูก็ได้ <laughs> ดูให้เป็นขำๆมาดูมาดูมาดูเฮออะไรอย่างเงี้ยดูให้เป็นขำๆก็ได้นะจ๊ะมาอังคารจ๋า ดูให้เป็น guideline สำหรับชีวิตค่ะ ว่าเราจะเกิดอะไรเราจะได้ระมัดระวังระวังไม่ใช่ระแวงนะจ๊ะ โอ้ ทำงานเอองานเยอะงานหนักงานเหนื่อยทำงานขยันทำงานทำสารวนทำงานที่ถนัดระวังเรื่องสุขภาพอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลล้มหมอนนอนเสื่อสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะระวังด้วยความรู้สึกเครียดความรู้สึกเสียใจหรือการล้มหมอนนอนเสื่อแล้วนอนไม่หลับเออแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นค่ะอังคาร สุขภาพเนี่ยสำคัญมากจากที่มองเห็นในไพ่นะจ๊ะอืมถ้ามีโรคอะไรก็รีบไปหาหมอปรึกษาแพทย์รักษาเนื้อรักษาตัวมองถึงการเดินทางมองถึงการเปลี่ยนแปลงบางคนได้ย้ายแผนกย้ายบ้านย้ายงานย้ายการก็ได้ นะจ๊ะอือฮึอ่ะมา เรามาดูกันว่าในเดือนหนึ่งถึงสิบหกพฤศจิกา ทุกอย่างในชีวิตของคุณมันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรที่เราต้องระมัดระวังไพ่ใบแรกเป็น แปด เหรียญ Ace of Pentacles ค่ะไพ่เป็นไพ่ของช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการทำงานค่ะเอ่อ ขยันหมั่นเพียรเขาเรียกว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนจากการทำงานการพัฒนาวิชาชีพหรือว่าช่วงนี้ มันดูผลงานคุณก็มีความโดดเด่นอยู่นะ มีคนเห็นในความสามารถคุณอยู่แต่ให้ระวังถ้าไม่สบายไปรักษาก็จะหายดีแล้วก็เริ่มต้นบทบาทใหม่ชีวิตใหม่กับทักษะใหม่ๆเพื่อพัฒนาตัวเองเพื่อหาเงินเพื่อสร้างรายได้คุณจะอยู่รอดปลอดภัยต่อไป <laughs> การเงินยังมีเงินที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงหรือเงินที่ลงทุนไปแต่ว่าการเงินมันจะค่อยๆขยับขยายจะดีขึ้น มันจะค่อยๆดีขึ้นค่ะแต่ปะแต่ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินหนักๆมาก็ไม่ช้าคุณจะได้ทางออกที่ดีในการเงินเป็นจังหวะที่ดีในการทำมาหากินใช้ทักษะวิชาชีพหรือได้ได้ผลตอบแทนจากงานที่คุณทำ มันมีเกณฑ์ของการเดินทางหรือการโยกย้ายบางคนได้ย้ายงานย้ายการย้ายแผนกหรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตหรือว่ามีพลังเขาเรียกว่ามีพลังมากขึ้น ไม่สบายเนี่ยไม่สบายอดีตคือมันเป็นสิ่งที่แบบ เออร่างกายไม่ค่อยดีเลยนะพักผ่อนเยอะๆกินยาให้ครบตามกำหนดแล้วมันจะได้เริ่มต้นใหม่มีพลังแห่งการขับเคลื่อนแต่คุณมีสิ่งมีความเครียดมีความกังวลใจในหลายๆอย่างอือฮึ ก็ บางคนก็อาจจะมีความทุกข์ใจวนเวียน ความคิดที่วนเวียนซ้ำๆเดิมๆหรือว่าความขัดแย้งบางทีในหมองคุณอะสมองของคุณอะมีเรื่องที่ต้องขบคิดมากมายเขาเรียกว่าเรื่องใหม่ๆมากมายที่ต้องขบคิดต้องหาทางออกก็มีความเครียดที่ตาตึงใจอยู่แล้วก็บางครั้งจะรู้สึกว่า โอ้ยเมื่อไรจะผ่านพ้นช่วงนี้อะไรรอบข้างก็ไม่ดีสักอย่างเลยเรารู้สึกแบบนั้นปัญหาและคำแนะนำเนี่ยนะ The Moon เป็นคำแนะนำที่บอกว่า เนี่ย The World กับ The Moon มันสานสัมพันธ์กันอะไรรู้ไหมก็คือปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆบางทีปล่อยวางมันบ้างถึงเวลามันก็มีทางออกของมันเองไม่ใช่ไปคิดพอเวลาคิดหมักคิดมากคิดหนักคิดเหนื่อยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร The Moon มันเป็นไพ่ของความกังวลใจความขัดแย้งก็ระวังความขัดแย้งด้วยนะอืม สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องโอเคบางทีบางทีการทำงานก็มีคนที่ชอบเราบ้างไม่ชอบเราบ้างก็ตามมีความขัดแย้งกับเราบ้างก็ตามแต่เราเป็นคนงานเราเป็นคนทำงานที่เวลาทำทำเต็มที่อ่ะทำเต็มที่นะจ๊ะอยากหลุดพ้นแล้วล่ะ ไพ่ของการหลุดพ้นน่ะมันต้องปล่อยวางให้เป็นบางทีเครียดมากคิดมากปล่อยวางไม่ได้มันยิ่งทำร้ายสุขภาพแล้วก็หาทางออกไม่ได้สุขภาพก็เสื่อมโทรมเพราะฉะนั้นอะไรที่เข้ามาในชีวิตช่วงนี้ภาวะความไม่สบายใจความอึมครึมความหงุดหงิดอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรือตัวคุณเองหรือมีปัญหาระวังการมีปัญหากับญาติผู้หญิงคนในเครื่องแบบทหารตำรวจราชการก็มีแต่ว่าใจเย็นๆเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาของความเครียดความกังวลที่มันจมปักอยู่หรือว่า บางคนอาจจะมีปัญหากับพ่อแม่พี่น้องอืมหรือช่วงนี้อาจจะมีโลกส่วนตัวสูงอยากอยู่คนเดียวอยากทำอะไรคนเดียวอยู่ในช่วงของความยุ่งเหยิงในใจเขาเรียกความเครียดระส่ำระสายอยู่โดยที่ไม่ได้บอกใครบอกใครก็ไม่ได้ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็เข้าใจอยู่แต่ว่าถ้าคุณไม่ปล่อยความเครียดเนี่ยคิดวนคิดเวียนคิดนู่นคิดนั่นคิดนี่ออกเดินทางบ้างเช่นถ้าคุณอยู่บ้านอย่างเงี้ยก็ออกเดินทางไปนู่นไปนั่นไปนี่ไปแถบแถบบ้านไม่ต้องไปไกลก็ได้พยายามเดินทางมันมันอยู่ในพลังงานไม่ดีในเดิมๆมาแล้วก็มีพลังงานที่มันหม่นหมองเศร้าใจนะจ๊ะนี่เดินทางเพื่อหาหานี่ใหม่ๆเขาเรียกว่าบรรยากาศใหม่ๆสิ่งใหม่ๆการเดินทางจะช่วยได้นะคะเดินทางไปนู่นหรือการทำงานก็ได้ถ้าคุณเคยอยู่ทำงานที่แบบไปเรื่อยๆอ่าทำงานเขาเรียกว่าอารมณ์นั้นความรัก อืมความรักไม่เห็น ความรักไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ย ชีวิตคุณช่วงนี้โฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตแล้วก็ เคยชีวิตที่ดูมีความสุขอ่ะคุณเป็นคนอาจจะอังคารอาจจะมีเพื่อนเยอะรื่นเริงสังสรรค์นู่นนั่นนี่แต่ช่วงนี้รู้สึกว่ามันมันมันต้องปรับหรือเปลี่ยนไพ่ทำอะไรมันบอกว่าคุณต้องปรับชีวิตค่ะคุณต้องเปลี่ยนชีวิตปรับชีวิตเอออย่างที่บอกว่าในอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีเพื่อนฝูงเยอะเคยลั่นลาเคยปาร์ตี้เคยไปนู่นไปนี่แต่ณเวลานี้อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องของความเครียดหรือเรื่องของเงินทองที่มันทำแบบแต่ก่อนไม่ได้ก็ต้องปรับไพ่บอกว่าทำอะไรคือการปรับการเปลี่ยน การทำใจหรือการทำอะไรก็ได้เพื่อให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขมันต้องเผชิญกับสิ่งที่เป็นถ้าเราเก็บมาคิดเก็บมาทุกข์มากเกินไปเนี่ยมันมากเกินไปมันไม่ได้ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นน่ะมันยิ่งทำให้สุขภาพเสื่อมโทรมมันทำให้เราปวดหัวเราทำให้เราเครียดหนักอย่างเงี้ยคุณต้องรู้จักปล่อยวางให้เป็นนะจ๊ะเรื่องความรักเนี่ยมองดูแล้วเนี่ยนะ <sighs> มันไม่มีความรักเลยเนี่ย <laughs> มาตอนนี้มองถึงปากท้องชีวิตมากกว่าความรักไม่ใช่ประเด็นหลักของคุณค่ะ ใช่แล้วความรักไม่ได้เป็นประเด็นหลักเลยหรือว่าถ้าคุณกำลังมองหากำลังใจมองหาโอกาสใหม่ๆก็มันก็มีเข้ามาแต่คุณก็ มันไม่มีอะไรแน่นอนอ่ะคนที่คบหาอยู่หรือคนที่คุยอยู่ลึกๆแล้วมันมัน มันต้องให้อิสระซึ่งกันและกันแล้วล่ะมันปล่อยวางมันยึดติดไม่ได้ลักษณะแบบนั้น คนโสดล่ะ คนโสด the date the date ถ้ามีโอกาสไปทำบุญทำสังฆทานซื้อโลงศพสักนิดนึงนะคะคนโสดยังคงเสน่ห์แรงแต่ว่าคุณเบื่อแล้วล่ะคุณไม่อยากได้อะไรก็ตามที่เข้ามาเพราะว่าคุณรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะควบคุมหรือ control หรือหงุดหงิดใส่คนอื่นมากเกินไปหรือควบคุมคนอื่นไม่ได้ดั่งใจมากเกินไปเนี่ยความทุกข์มาจากตัวคุณล้วนๆเลยนะไม่ได้มาจากคนอื่น คือก็ไม่มีใครสมบูรณ์แบบและไม่มีใครทำอะไรอย่างที่ใจเราต้องการได้เพราะฉะนั้นปล่อยวางเห็นอกเห็นใจคนอื่นรักคนอื่นบ้างไม่ใช่คิดว่าในโลกใบนี้ฉันถูกต้องอยู่คนเดียวคุณชอบเป็นศูนย์กลางจักรวาลไหมคิดว่าฉันมั่นใจฉันเก่งฉันถูกฉันดี ดูดีๆว่าคุณถูกไหมคุณเก่งไหมแล้วก็ฟังคนอื่นบ้างนะจ๊ะโอเคปะคือมองถึงแบบมองถึงแบบว่ามั่นใจมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นตาเกินเหตุนะก็ถอยหลังกลับมาสักนิดนึงดูคนรอบๆข้างด้วย นะจ๊ะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเสียใจผิดหวังหรือว่าผิดหวังเพราะอะไรเพราะคนรักไม่ทำตามที่เราต้องการหงุดหงิดกับคนรักคนรักเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อย่างเนี้ย ซึ่งมันไม่มีใครเขาทำตามอย่างที่ใจคุณต้องการได้ก็ระมัดระวังเรื่องของความรักสักนิดหนึ่งคนโสดก็มีคนมาหยิบยื่นไมตรีแต่ตอนนี้คุณเบื่อมาก ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมองถึงคุณ คุณอาจจะบางคนนะคะรักพี่เองมีคนเก่าก็มีคนใหม่ก็มีอีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่แล้วทุกข์ใช่รักพี่เสียดายน้องอยู่ค่ะแต่สิ่งที่คุณต้องการคือครอบครัวคุณไม่ได้ตัดสินใจเลือกใครแต่คุณก็อยากให้คนคนนั้นเข้ามาอยู่ตรงนี้ เออมันมีรักซ้อนหรือเปล่ามีรักหลายคนหรือเปล่า อ่ะ รักสามเศร้าเราสองสามคนคุณเป็นคนเจ้าชู้ไหม คุณเป็นคนขี้หึงขี้หวงไหมนั่นน่ะบางทีคุณยึดติดค่ะครอบครัวความรักความเสียใจ ถ้าคุณเคยปล่อยทิ้งครอบครัวเราไม่เอาครอบครัวนะกลับมายืนหยัดอยู่กับครอบครัวค่ะครอบครัวเป็นแรงหนุนที่ดีค่ะความรักไม่ใช่เรื่องทั้งหมดของชีวิตนะคะถ้าคุณไปอยู่ในรักสามเศร้า รักสามเศร้าควรจะปล่อยวางควรจะเก็บไว้แต่อ้อมกอดที่อบอุ่นเมื่องั้นความรักก็ทำให้คุณเสียใจโฟกัสงานโฟกัสเงินโฟกัสชีวิตค่ะ อะอะไรที่ ความรักจะเป็นยังไงในเดือนนี้เหรอ นิ่งเฉยเบื่อหน่าย รักตัวเองคุณเป็นคนรักตัวเองนะความรักมันก็ดีแหละแต่อาจจะเป็นคุณนั่นแหละที่คิดว่าความรักไม่ดีเพราะความไม่ได้ดั่งใจในตัวเราหรือเปล่าไพ่สลับกันได้อาจจะไม่ใช่เป็นตัวคุณอาจจะเป็นคนที่คุณไปดีลด้วยก็ได้นะ เอ่อไพ่บอกว่าคุณเป็นคนเก่งมีความรู้เป็นคนมีความสามารถและคุณรักตัวเองเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันฝังอยู่ในใจก็ปล่อยๆวางๆมันซะบ้างและหันไปดูคนที่ เขารักคุณอืม อ่ะ ไพ่แนะนำค่ะขอไพ่แนะนำหน่อย ไพ่แนะนำ The High Priestess เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนเก่ง เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงมากเกินไปเป็นคนมีเรื่องของการแบกรับระวังการทะเลาะค่ะเรื่องราวของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องราวของ ของชีวิตที่มัน ที่มันที่มันดูเอาแต่ใจคุณเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองนะไม่ฟังอีลาค่าอีลมมั่งบางทีอะลักษณะของคุณอาจจะไม่ฟังใครเลยไม่สนใจใครเลยหรือว่าเป็นอะไรที่ไม่ไม่ค่อยสะทกสะท้านกับอะไรเพราะว่าสิ่งที่คุณแบกรับมันเยอะก็ได้เอาแต่ใจให้น้อยหน่อยละกันถ้าคุณจะจะอยากรักษาความสัมพันธ์รักษาไมตรีรักษาสิ่งรอบข้างคุณต้องปรับตัวเป็นไม่ใช่เอาแต่ตัวของเราเป็นหลักนะจ๊ะนี่คือไพ่แนะนำความรักเนี่ยมองดูว่าบางทีคุณเป็นคนชอบสั่งอะชอบสั่งชอบ control แล้วมันผลของการที่คุณสั่งแล้ว control มันไม่ได้เป็นอย่างที่ใจคุณต้องการอ่ะคุณเลยรู้สึกผิดหวังและเศร้าเพราะฉะนั้นปล่อยวางให้เป็นนะจ๊ะอะไรก็ตามปล่อยวางให้ได้ปล่อยวางให้เป็น เหนื่อยหน่อยภาระที่แบกรับก็ยังคงต้องเหนื่อยต่อไปแหละแต่ว่าถึงจะเหนื่อยแค่ไหนคุณก็จะตลอดรอดฝั่งได้แต่อย่าอารมณ์ความเครียดความกดดันความทุกข์ของตัวเองอ่ะไปโยนไว้ให้คนอื่นแล้วกันนะ อะไรที่ควรรักก็รักอะไรที่ไม่ควรรักก็อย่าไปรัก คนที่เป็นครอบครัวของคุณน่ะลองหันไปมองเขาบ้างคุณทำอะไรเพื่อครอบครัวหรือยังหรือทำเพื่อตัวเองทำเพื่อความสุขของตัวเองหรือเปล่า ความรักแสดงออกได้หลายๆอย่างนะคะโอเคไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาใต้คลิปมีไลน์ก็จองคิวก่อนได้สวัสดีค่ะ